กรอบ
ฟินบ่ ให้ครับเนี่ย พี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้
พาผมไปฮอดนี่เด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กด
ผม
sub ให้เขยอุบลเยอะนะครับ จะได้
ผมก็อยากไปคือเพิ่นเนี่ยเนาะ
พร้อมกัน
โอ้ยเนาะ
โอ
เป็นบุญตายเลยพี่น้อง
้ยงามคักแท้เนาะ
อย่าว่าผมนะครับเลยต้องเป็นพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับกลับมาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับวันนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินตำซั่วหมูกรอบครับวันนี้
ส้มหมูกรอบ
หมูกรอบโอ้ยพี่น้องครับ
โซ่นะ
โอ้ยพี่น้องกรอบเลยครับเนี่ย กรอบครับกรอบกรอบ
แกบครับกรอบแกบ
ผักกับกับที่มีผักบุ้งครับผักบุ้ง กรอบอันนี้เนาะแล้วก็มะระสลัดมะเขือม่วงแล้วก็ผักชีลาวครับพี่น้อง ก่อนสิไปกินน้ำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมมาพี่น้องมากินน้ำกันครับผม
มาจ้า มื้อนี้ยังอยู่อุบลอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า
ยังอยู่อุบลอยู่เด้อพี่น้องครับ หามือเมื่อพระท่านลงโตอยู่
มีหมูกรอบ
<laughs> โอ้เสียตำมีคือเก่าเด้อพี่น้อง พันมะละใส่มะละนี่ทุกบาทมันก็ อืม ไปมาผมน่ะมากินตำซั่วเลยมา
แซ่บเนาะ
ครับ เส้นตำมันเหนียวนุ่มเด้ อืม
อืม
อืม ครับ
อืมแซ่บ มันบ่ล่ะ
ครับอีกแล้ว
อืม แซ่บ อืม กรอบห้าง
ปะบ่
เส้นบักหุ่งก็กรอบ
เส้นเขาเส้นข้าวปุ้นกรอบนั่นบ่ <laughs> บัดนี้เพิ่นสิพาไปฉลองโลอยู่ไสน้อ <laughs>
เวียกทันได้แล้วอยู่
เพิ่นได้โลมาพี่น้องมื้อนี้เนาะ พาพาไปฉลองไสบ่ อืม อืม
อืม
กรอบพี่น้อง อือหือ
อืม
อ
อื
มื
ม อืม กรอบ
ฟินบ่ เอาบ่อยู่เลย กรอบคักกรอบเนี่ย อือหือ
มันติด
ผักชีลาวนี่บ่จำเป็นต้องกินแต่กับป่นนะครับพี่น้องมันกินกับตำบักหุ่งโลด หอมเป็นหยัง แซ่บ ผักชีลาว
อร่อย
เอ้า
แซ่บ
บ่แซ่บเสียเดี๋ยวจะกินบ่เนาะแต่ก็ดีเนาะ
<chuckles>
เอาไปแล้วพี่น้องเนาะ
อืม เนื้อฉ่ำๆจ้ะ แซ่บแฮงอะ อืม น่าพี่น้อง
อือ
ฉ่ำๆเลย
อืม
อืม อืม ฟิน
หมักดีๆเฮา ใส่หม้ออบยังออกเพิ่นหม้ออบยังออก
หม้ออบลมร้อน
อ่าหม้อหม้อลมร้อนไล่มันดีๆ ไล่มันออกดีๆครับแต่ว่าบ่ให้มันแห้งคัก บ่ให้มันแห้งจนแบบ ไหม้กรอบแข็งเด้อมันเราต้องเบิ่งนำครับ
อืม <chuckles> อืม อืม
พี่น้อง
ครับ <laughs> พี่น้องว่าคุยแหน่อืม
แซ่บบ่ เบียร์มันก็บ่กินน้ำ
อืมเอาลูก <chuckles> อืม
กลางวันร้อน ตอนแรกมันหนาวพี่น้อง
เว้าหลายก็บ่ได้จ้ะ สิคุยก็บ่กล้าคุยแล้วเดะพี่น้องว่า
คือหยัง
<chuckles> เพิ่นว่า อั่น เว้ามากหลายว่าซั้น
<laughs> เว้าโลดว่าธรรมดาแล้วเฮาคือเก่าเฮานี่ล่ะให้เป็นตัวตัวให้เป็นตัวเป็นคนเจ้าของนะพี่น้องเนาะครับ หลายคนที่สิฮักเฮาแล้วก็บ่ฮักแล้วก็ มักบ่มักก็มันขึ้น ก็คือจั่งของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้องอันเดียวกัน
อืม
เพราะว่าคันเฮ็ดบ่เป็นตัวเจ้าของนั่น มันฝืนใจเจ้าของเจ้าของสิเฮ็ดอยู่บ่แม่นบ่ครับพี่น้อง บ่มีไผจะเฮ็ดดอกถ้าฝืนใจเจ้าของแม่นบ่พี่น้องเครียดพร้อม ไอ้ยกตัวอย่างคือว่าพ่อแม่ใส่เนาะ พี่น้องบ่อยากไป พี่น้องก็เครียดแม่นบ่ครับเพราะมันฝืนใจเจ้าของแม่นบ่ครับเพราะฉะนั้นเฮ็ดมันถูกใจเจ้าของโลดเฮ็ดหยังก็อย่าครับ คือจั่งความฮักนี่ล่ะที่ผมบอกไปหลายคลิปแล้วย้อนคลิปเก่าๆหมดครับ ผมว่า เฮ็ดให้เขาฮัก ในตัวเจ้าของ จะไปเฮ็ดจะไปเฮ็ดไอ้แบบว่าเปลี่ยนแปลง เจ้าของเลยเพื่อคนฮัก
อืม
ให้คนฮักมาฮักเฮานี่เพื่อเพื่อไอ้นิสัยของเจ้าของ เพราะมันจั่งสิอยู่นำกันได้โดนครับแม่นบ่
อืม
แม่นบ่พี่น้องครับ เฮ็ดนี่เฮ็ดเฮ็ดไอ้คือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัว บ่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเจ้าของเพื่อคนอื่นเพื่อคนที่เขาฮัก การที่คบกัน ให้เขาได้ฮักในสิ่งที่เราเป็นนะพี่น้อง แม่นบ่ว่า ถึงแม้ไม่พี่น้องเชื่อว่าเอาเอายกตัวง่ายๆเนาะ สมมุติว่าพี่น้องบอกว่าอย่าเว้าหลายแม่นบ่กินแน่ครับเพราะมันมันเป็นตัวเฮาที่สิเว้าม่วนบอกอยู่แล้วเด้ว่าช่องผมนี่เป็นช่อง เว้านัวหัวม่วนแม่นบ่ครับพี่น้อง กินไปนำนี่แหละครับผมแต่ว่า คันผู้ใดมาตีนี่เจ้าของก็บ่ฮักบ่ว่าไผหรอกผู้อื่นคือกัน ไอ้คนมาตีนี่ก็ก็บ่มีไผมักแม่นบ่ครับแต่ว่าผมนี่ กับน้องเบียร์นี่บ่เป็นหยังครับเอามาปรับปรุงนำเสนอได้ครับขอมาเว้านัวหัวม่วนกับผมเลยเลยครับ อืมแบบบางคนก็ เขามาเว้าบ่สุภาพจังซี่ผมก็บ่ถือเด้พี่น้อง ผมก็คือเราเราเห็นอยู่
พูดไม่สุภาพเราทำไงนะ บล็อกค่ะบล็อกเลย
<laughs> แต่ว่าก็ป้าก็หนึ่งเทื่อหนึ่งเทื่อสองเพิ่นอาจสิมาเว้าเล่นเว้าหัวก็บ่ได้บล็อกเพิ่น
ไม่จริงๆ YouTube อ่ะเขาก็เขียนไว้อยู่แล้วว่า
คันดูหลาย แม่นอยู่
คอมเมนต์ คอมเมนต์ให้สุภาพหน่อยมา
ครับ
นั่นนะ
แต่ว่าบ่บ่อยากให้เพิ่นแบบว่าบ่อยากให้เพิ่นแบบ เครียดให้กันนะก็ย้านเพิ่นเครียดให้กันเนาะแม่นบ่ล่ะบ่อยากให้เพิ่นเครียดให้เราเราก็อยาก
ติได้ว่าได้แต่คำพูด ใช้การใช้คำพูดคือก็ต้องสุภาพอ่ะ
อืม เป็นคนไทย ฮักมั่นแก่นกันครับพี่น้อง เห็นเห็นคนอื่นเฮ็ดดี ทำดี โดยสุจริตเราต้องสนับสนุนแม่นบ่ครับพี่น้อง จะไปว่าเออ ตีหันตีนี่ เฉพาะช่องช่องผมนี่บ่ได้ว่าเด้อพี่น้องเด้อ คันเว้าพอดีพองามก็โอเคครับก็ ม่วนๆเว้าหัวกันคือพี่น้องเนี่ยผมฮักหลายๆผมแต่ว่า ต้อง ไปหยุดไปนี่หยุดไปเที่ยวนี่ก็ต้องเฮ็ดคลิปไว้เด้อเนาะ อย่าเว้าอย่าหัวกับพี่น้องอืม
ติได้ค่ะติได้ติได้จ้ะแต่ว่าอย่าด่ากันเถอะมันเสียกำลังใจเนาะ
<laughs>
<laughs> ติโลดติมาเลยติแล้วเราจะได้เอาไปแก้ไข
แม่นอยู่ครับ
บ่แม่นมาด่ากันเนาะจ้ะ
ว่า ช่องเฮานี่บ่หลายเลยคนสองคนเนาะ
อืมไม่ค่อยมีหรอก
ที่มันสิตีกันพี่น้องแต่ ครับกราบขอบคุณพี่น้องที่ บ่ตีที่เขามาเว้าเนาะเว้าในเรื่องอาหารเว้าเนื้อหัวม่วนกันพี่น้อง ถามสาระทุกสุขดิบกันพี่น้อง ผมยังว่าผมคิดว่าเป็นญาติ เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยอยู่ในนี่เนี่ย เนาะ เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยเด้ เดี๋ยวบอกกับพี่น้องมีแห้งหมดผมนะ แต่ว่า เดี๋ยว
หน่วยคิดหอดบ้านหลายจนเก็บมาฝัน <laughs> เก็บมาฝันหอดบ้าน
มันฮอตบัต
ว่าสิได้เมื่อ ได้เมื่อบ้านนะกินหอดบ้าน อาทิตย์แล้วเนาะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งละ
อืม ครับว่า อืม มันบ่หลายเลยพี่น้องเนี่ยนี่ บ่บ่แม่น
วันนี้เราเลือกแบบสลับลาย
บ่บ่แม่นหลังมันเลย
อืม เราเลือกสลับลายพอดีเนาะ
การซื้อหมูหมูหมูสามชั้นนี่ก็เลือกเลยพี่น้องบ่บ่แม่นว่า เป็นมันเด้ ให้เนื้อมันแทรกสองสามชั้นเนาะ
เนาะ
หาดูครับ
มันถึงจะเรียกว่าสามชั้นจริงๆเนาะ
เนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ ครับมันจะเป็นแต่ ผมเลือกได้แล้วนี่เนี่ยขายกันครับ
มันจังบละเอียด
เขาขายอยู่บ้านด้วยกันเนาะเนาะเขาเลือกแบบ
หลาย
แต่บ่มันบ่เลี่ยนครับ
อืม
อืม
ปลากินเลยเนี่ยปลากินเลย
อืม อืม
มา อ่ะ
อืม
อุ้ย หมูเด้ง อืม ครับ อืม กิน กินจนเบิด ตำ อะไรอะ
อืม
พิซซ่าอะไร มาเร็วเร็วเร็ววันนี้เร็ว
อะไร
บิ๊กมา หมดแล้วบิ๊กถึงมา
เอาโลมาโชว์โลมาโชว์
เอาลงมาโชว์
โชว์เคยบนก่อน
อืมเฮ้ยมามา
นี่มานี่มานี่มาด้านนี้
ลูกตายเลย
มาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านหลังด้านหลัง
โอ้
มาด้านหลัง
ย
โลมาโชว์โลมาโชว์
เอ้ยเอาโชว์หน้าหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโลมาโชว์ครับ
เนี่ย แบบว่า ให้จับเนี่ยแบบ พี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
พาผมไปฮอดที่เด้อพี่น้องเด้อ ผมโมโหว่าผมสิไปฮอดหรือบ่
อยู่นำพี่น้องแล้วเนี่ยบัดนี้
คือ อยู่น้ำพี่น้องคืออยู่พี่น้องครับพาผมไปเด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์กดซับให้เขยอุบลเยอะนะครับ
ผม
จะได้หนึ่งแสนพร้อมกัน
ผมก็อยากไปคือเพิ่นเนี่ยเนาะ โอ้เนาะ
โอ
เป็นบุญตายเลยพี่น้อง
้ยงามคักแท้เนาะ
อย่าว่าผมนะครับด้วยบัดสิว่าเว้ยมึงมึงมึงไหนบ่ได้อยากได้คือพ่อกับตาบอยู่ที่ว่าเนี่ย
บ่แม่น <laughs> ทุกคนต้องมีความใฝ่ฝันจ้ะแล้วก็
ผมผมฝันพี่น้องฝันความใฝ่ฝันเนาะ
จุดมุ่งหมายและ จุดมุ่งมั่น
พุ่นน่ะซ่องหน้าจอก็ล้อลอยอีหลีเด้อพี่น้อง
มันมันก็แบบว่ามันเงาวับเลยอะ
เนี่ยพี่น้องที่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 บอกไว้ว่าว่าเพิ่นสิพาไปฉลองไสบุ บอกคนไหน
จะไปฉลองไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวให้พี่เบียร์กินเสร็จก่อน
<laughs> เอากินแล้ววังสันอิ่มแล้วไป
อาบน้ำเดี๋ยวไปข้างนอกแล้วครับ
โอ้
ไป
ไปนะครับ
ดีใจพี่น้องดีใจน้ำน้องชายน้องสาวดีใจครับดีใจดีครับพี่น้องคือแบบเขาโมโหหรอกว่าเราว่าทำตรงนี้นั่นมันจะมีอะไรพิเศษไหม
เออ
กว่าเราจะมาถึงวันนี้กันมัน
กว่าเราจะมา
ผม
ไม่ใช่
ถึง
ผมก็โมโหว่าอะไรคือพิเศษในการช่อง
ง่ายๆนะ
YouTube เนาะ
เราก็หมดเงินไปเยอะอยู่นะ
นอกจาก อ่านอกจาก
กับการกิน
นอกจากพี่น้องที่ที่ที่พิเศษสำหรับพวกผมแล้วผมก็โมโหว่าอีหยังมันสิพิเศษอีก
ใช่
อืม
บาดนี้พ่อน้องชายน้องชายได้ มันมันมันคือเส้นชัยที่ที่ที่เขา
อืม
ไปอีกระดับหนึ่งที่เขาคว้าถึงเนาะ
เป้าหมายต่อไปก็จะเป็นหนึ่งล้านแต่จะสิใส่บุ๊บ
อืม
โอ้มึงเนี่ยพี่น้องมึงต้องพี่น้อง
<laughs> อ
เด้อดีใจน้ำน้องแห้งดีใจครับพี่น้องดีใจหลาย
ืม
เราจะไปเที่ยวกันนะครับวันนี้
<laughs>
จะไม่กินแล้วนะครับข้าววันนี้
โอ้ย
กิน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 เสร็จแล้ววันนี้
คือมันหลอกเลยเนาะคือว่าบอกที่แรกสิได้ไปโลด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กินหมูกรอบหมูกรอบหมดเลยวะ
กินหมดหมดเลยไม่แต่ว่าแบ่งให้
หมดเลย
อ๋อ
แม่ไว้อยู่
ไหนแม่พอละ
อ๋อ
แบ่งไว้
พี่น้องครับ โอ้น้ำตากระสิปิมก็เพิ่นนี่แหละเพิ่นเล่นได้
ว่าอยู่ทำไมไม่กินมันอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจวันนี้ได้ได้โล่
เออพี่น้อง
คุณได้เขาเพิ่งเอามาส่ง
น้องมาส่ง
เนาะก็
อืม
เอามาส่งเมื่อกี้เลยเอาออกมานี่
ดีปลื้มน้ำหน่อยดีใจนะพี่น้องดีใจน้ำเพิ่นนั่นล่ะนี่เป็นสิ่งที่ประดับเขินขันเป็นทานกับประดับบารมีเนาะประดับยศใส่เนาะ
อืม
ถึงถึงขั้นนี้แล้วก็คือประดับประดับยศนี้ใส่ประมาณนั้นนะ ห่วย
มันเป็นความภูมิใจเราไม่เคยมีเนาะ
ไผไผสิฮู้ ไผ ไผสิฮู้ว่า
เราไม่เคยเห็นแต่เขาจะเอาได้กันเนาะ
ในชีวิตหนึ่ง อยู่ซื่อกระโดดเข้ามาช่องกินนี่จักไผสิมากดไลค์ให้จักไผสิมาหยองจักไผสิมานั่น
อืม
อืม
ฮอดแสนคนกดไลค์จักสิได้หยังไผสิฮู้จักแม่นบ่
แม่
บัดนี้พอเฮาได้มาแล้วมันเป็นภาคความภาคภูมิใจสำหรับที่เราทำมา
แม่มันคือความภาคภูมิใจนะคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแม่นตั้งแต่ต้น
เอาแต่ก่อนสี่ปีสี่ปีห้าปีที่แล้วก็เห็นแต่เขาทำแล้วแบบได้กันนะเราไม่เคยที่จะมาทำกัน
โลกโลกของ ยูทูบ เนี่ย อืม
แต่ว่าเขามักกินอยู่แล้วเขาก็เลยกิน
พี่ไม่รู้เนี่ยเชื่อไหม พี่ ผมโมโหนะครับพี่น้องผมโมโหอีหลีครับว่ามันจะต้องมีโล
อืม
บ้านนี้
อืม
กะเห็นเห็นเห็นเพิ่นได้มื้อนี้ละเอ้า ก็เลยถามว่าที่แรกตั้มบอกว่าได้โลได้โลได้โลอีหยังเอามากันกระสุนบ่ผมว่าพี่น้องผมว่าเพิ่นว่าโล่โล่เงิน โอ้เขาเจ้าซื้อมาจากไสก็ได้โล่เงินแบบเอามากันป้องกันอีหยังนะมันบ่แม่นเป็นเป็นโล่เป็นโล่เงินของ YouTube โอ้ผมดีใจเลยได้ยินคำนี้ดีใจ
เขาส่งให้หนึ่งแสนซับ
หนึ่งแสน
เลยล่ะเนาะ
sub
หนึ่งแสนซับพี่น้อง
ทำให้ทำให้คนเราแบบว่ามีจุดแบบมีเป้าหมายในชีวิตนะว่า
อืม
เอ้ย เรามีความฝันเราจะต้องแบบว่ามีให้ได้สักวันหนึ่งต้องต้องไปถึงอะไรเงี้ยใช่
มี passion ต่อ หนึ่งแสนแล้วเขาก็จะมีหนึ่งล้านอันนี้หนึ่งล้านก็ยากอยู่
จะได้ จะได้ก็ขอบคุณ
หนึ่งแสนมันง่าย
แฟนคลับของตั้มมี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ส่งเสริมน้องชายน้องสาวให้ให้มาถึงจุดๆนี้แต่ว่าดันผมเด้อให้มาถึงจุดนี้กัน <laughs> ดันผมไม่ได้พี่น้องเด้อให้ได้มาถือเพิ่นเนี่ยเหรอ
แฟน คนที่เบิ่งตั้มมี่ก็มากดติดตามช่องนี้หลายๆเลยนะครับให้หนึ่งแสนซ้ำกัน
ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับผมมื้อนี้ผมสองสามคนนี่แหละ <laughs> ขอลาไปก่อนครับผมพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ